มีใครกินเป็นบ้างเอ่ย อันนี้คือผักขี้หูด ผักขี้หูด อันนี้ก็คือวาซาบิไทยแลนด์ กินแล้วมันจะขึ้นจมูกหรือหิน <laughs> หินนิดๆ มีใครกินเป็นบ้างเอ่ย อ่า นี่ เขาเรียกผักขี้หูด เขาเรียกผักขี้หูดเพราะว่าอะไรรู้ไหม เนี่ย ดูเม็ดของเขา เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดของเขานะ เนี่ย เหมือนกับคนเป็นหูดอ่ะ <laughs> เป็น เป็นโรคหูดอ่ะ เห็นไหมนี่ เออเขาเลยเรียกผักขี้หูดมันคิดว่านะ อันนี้ผักนี้มาจากเชียงรายนะ อืม มี จะมีอยู่แถบทางเหนือ ไม่ใช่เฉพาะที่เชียงรายคิดว่านะ คงมีแถว อ่า เชียงใหม่ เชียงรายแถวนี้นะ คิดว่านะ อืม ผักขี้หูดเนี่ย อืม อันนี้น้องสาวสุดสวยเขาเพิ่งเอามาให้ ที่เกาะกวมเมกาก็มีนะคะ ผักขี้หูด อืม อยู่กวมก็มีคนเป็นหูด <laughs> อยู่กวมก็มีคนเป็นหูดได้กินผักหูขี้หูด <laughs> ก็กินไม่เป็นหรอกนะ เพิ่งมากินเป็นนี่แหละ มากินกับแม่เขาอยู่กวม อืม เกิดมาก็ไม่เคยกิน เพิ่งกินเนี่ย นี่ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สาม อืม ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่นี่แหละแม่แกะใหม่ <laughs> ไอ้เราก็กินไม่เป็นหรอกนะ เพิ่งจะมากินเป็นนี่แหละที่กวมนี่แหละ อืม อยู่ที่กวมนี่นะ มีอะไรมั่งที่กินไม่เป็น มีทุกประเทศอ่ะ มีทุกภาค ไม่ใช่มีทุกประเทศ เออ มีทุกประเทศจริงแหละ อ่า อาหารเม็กซิกัน อาหารไทย อาหารฟิลิปปินส์ อาหารพม่า อาหารอะไรกินเป็นหมด พี่น้องมาอยู่นี่ <laughs> อาหารที่เมืองไทยก็จะมีภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอะไรก็ว่ากันไปกินเป็นหมด พี่น้องมาอยู่นี่ อืม ชีวิตอยู่ต่างประเทศต้องกินได้ทุกอย่าง ไม่งั้นอดตาย <laughs> เพราะป้ากินอะไรต้องกิน ผักขี้หูดพี่น้อง มื้อนี้ผักขี้หูด อืม เห็นไหมนี่ แต่ว่าเราจะกินก้านเขาไม่ได้นะ ก้านมันจะแข็ง ก็เลยนั่งเด็ดอยู่เนี่ย เด็ดเอาแต่ไอ้ตรงไอ้เนี่ย ตรงโคไอ้อะไร ลูกของเขา รู้สึกว่าผักนี่เขาจะไม่กินใบนะ ไม่เห็นแม่แกมาให้แต่อย่างเงี้ย ไม่เห็นเมียมาเอาใบมาให้สักที เขาคงคิดว่า คงคิดว่าเขากิน คงกินแต่ลูกของมันนะ อันนี้เป็นลูกของมันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะ ลูกของผัก อืม ไม่ใช่ลูกของมัน ลูกของผัก <laughs> นี่ อืม เราก็จะเด็ด เด็ดเอาแต่เนี่ย เอาแต่ลูกของเขาแบบนี้ กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม กินกับส้มตำเนาะสดๆเงี้ย มันจะหินหน่อยๆนะ เวลากินกับส้มตำนะแซ่บแซ่บ ยิ่งกันคนไหนที่ชอบกินเอ่อปลาดิบอย่างเงี้ย กินกับแหนมกับพวกปลาดิบเอยซาชิมิอ่ะ อันเนี้ยอร่อย เพราะมันจะหินนิดๆ มันจะเหมือนวาซาบิ แต่แต่มันจะไม่ขึ้นจมูกเยอะมันขนาดวาซาบินะ ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น มันจะขึ้นแบบนิดๆอ่ะ อ่า พอพอได้มีรสชาติอะไรเงี้ย นี่พี่น้อง มันมีพามาผัก เด็ดผักขี้หูจ้า ที่เกาะกวมก็มีนะคะ